ก็ได้ยาวกันตัวเมื่อกี้นี่นะ ปูผ้ายางพี่น้อง เตรียมลงไม้ประดับ เพื่อว่าบ่ให้หญ้ามันเกิด บ่เหลือว่ะพร บ่มันน่าสิยาวกว่านั้นตัวนี้บ่ เราต้องให้มันจำตัวนี้พอดีเด้อพร ตัวนี้ตัดผิดด้วยนี่หน้าที่ต้องตัดไอ้ มาจูตัวนี้ เออพอดีพรตัวนี้ เอาไปจับสร้อยพร จับสร้อยพรไว้ เค้กจับส้นสร้อยพรจับส้นนั้นเด้อ หนูเล็กจับสร้อยพรไว้ จับแม่เค้กจับแม่ ดึงไหมลูก ดึงส้นนั้น เออดึงไป ไปดึงข้างกลางไปนี่ เค้กไปดึงข้างกลางไป มีวิธีของมันเฮาเฮ็ดวิธีนี้หญ้ามันก็สิบ่เกิดเนาะหญ้าขึ้นบ่ได้ถ้าเฮาใส่ผ้ายางดับ ตัวนี้สิใส่รุ่นหนา ยังบ่ได้จัดเลยไม้ประดับก็ได้ ดึงไหมเค้กเอ้ย เออย่ามันมันไหลออกเดี๋ยวไอ้พรแปลงท่อ ตั้งท่อใหม่ มือห้ามมาเล่นลิ้นเด้อ
เป็นหยัง
ไอเตอร์ก็ห้ามมาเพราะว่า เขาจะไปบึงกาฬเข้าใจปะ ห้ามมาเล่นลิ้นแถวนี้
เอามืออื่นบ่ได้พัก
มื้อไปโรงเรียน เลิกมาแล้วจะมาเล่นลิ้น
บ่ได้เล่น
ได้ละก็สิประมาณนี้แหละทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้จัดดอกเอาไว้วันอาทิตย์พุ่นแล้วเขาได้จัดไม้ประดับ
เลิก Let's go. Let's go.
เอาจะไปนั่งไหมมันเปื้อนก่อนนั่นน่ะ เปื้อน